มาครับผม สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ ตบเทพตายไปหนึ่งตัว โอ้โห เสียใจสุดๆ <laughs> เช้ามาผมก็ออกเดินทางต่อเลย คือผมยังหาที่สร้างบ้านไม่ได้เลยเนี่ย ผมว่าจะหาที่สร้างบ้านอยู่ ผมก็เดินทางหาที่แบบว่าไบโอมที่แบบผมจะจับเทพได้ แล้วก็อยู่สร้างบ้านได้อย่างเงี้ย นี่เดินทางมาสักพักก็เจอเรือเหาะ ของแกงอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็แวะเข้าไปปล้นนะ เหมือนเดิมเลย ไม่ได้ปล้นดิ เข้าไปสำรวจเฉยๆ แต่เหมือนครั้งนี้ก็ไม่มีของดีอะไรเลยนะ เนี่ยเมื่อเสร็จผมก็ บินออกมา เราคงบินหาที่สร้างบ้านเหมือนเดิมนะ นี่ก็บินมาจนถึงหมู่บ้านแล้วผม ก็แวะสักหน่อย อ้าว ไม่แวะหรอ ไหนบอกว่าแวะวะ เอาละทะเลาะกันเองแหละ นี่ ผมไม่อยากได้นะ สเปียร์ ที่เป็นตัวต่ออ่ะ แล้วคือไอ้ตัวดักได้คือมันจับยากมากนะ นี่ผมเห็นหินกวางก็ คือมันต้องเวลเยอะไง ถ้าเป็นตัวแปลกๆอยู่ในพื้นที่พวกเนี้ย เนี่ยก็ต้องสู้อะเอาเลเวลหน่อย เอาจริงนี่ผมเดินทางมาไกลนะ จากจุดเกิดเนี่ย จากตรงเนี้ย คือเดินทางมาไกลมากอะ โอ้โห คือจะกลับไปตรงจุดเกิดก็ไม่ได้แหละ นี่ เอ้ย อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเจอ pocket ใน biome นี้เลยนะ คือมันแปลกดีอะ เฮ้ย EP ได้ EP แชร์ด้วย ลิ้นพันไปเลย เอาจริงนี่ผมยังเดินทางไปไม่เจอทุก biome เลยนะ คือเจอแต่ biome ซ้ำๆอ่ะ นี่ผมก็แวะหอคอย หอคอยนี้คือให้บอลเยอะอยู่นะ ผมก็ แวะเหมือนเดิมหอคอย ก็ออกเดินทางต่อครับผม ก็เดินทางคือเจอแต่ไบโอมเดิมๆอ่ะ ผมอยากเจอไบโอมใหม่ที่แบบว่าเราสามารถนี่ได้อ่ะ นี่ผมก็รำคาญหิมะ เอาจริงๆ รำคาญหิมะ รำคาญฝน แวะนอนสักหน่อย โห นี่คือผมไม่ได้นอนเลยนะ คือนอนล่าสุดวันไหนวะน่ะ เอาจริงชีวิตจริงก็ไม่ค่อยได้นอนเหมือนกัน <laughs> นี่ระหว่างนั้นผมก็แวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ โปเกมอนสต็อป แวะโปเกมอนสต็อป รูทของ มีของฟรีนะ ไม่มีของใคร ไม่ได้ไปปล้นเขาด้วยนะ เนี่ยผมได้บอลได้ไอ้ที่ไว้ฟื้นโปเกมอนเราอะระหว่างทางผมก็แวะตีบอสนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมชอบอีกตัวนึงนะ แต่คือมันหาที่ใส่ที่ผมต้องการยากอะสิ นี่สู้เสร็จก็ได้ของเยอะ เยอะเลยแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ เหมือนจะมีประโยชน์แค่ candy อย่างเดียวมั้ง พวก ruby พวก sapphire ผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไรเหมือนเป็นแค่แร่ชนิดหนึ่งเลยมั้ง นี่ผมก็เดินทางมาถึงตรงนี้ก็คือมี2 biome แล้วคือพื้นที่มันโล่งๆอ่ะ คือมันน่าสร้างบ้านมากเลยตรงเนี้ย ผมก็ตัดไม้ผมไก่ทำบ้านเลยตรงเนี้ย ก็คือ biome ข้างล่างเนี่ยก็จะมีเทพเกิด2ตัว เทพเกิดได้2ตัว ข้างบนก็จะมี เลโคซ่าที่ผมอยากได้นะ แล้วก็เอนเต้ นี่ผมก็วางกล่องครับของครับนู่นครับนี่ครับ เอาของเก็บ คือนานๆทีจะได้เก็บของสักทีนึงนะ โหคือแบบของแน่นเต็มตัวเลย อันเนี้ยเหมือนเสียงมันช้าผมไม่แน่ใจเป็นที่โปรแกรมอัดหรืออะไรนะ นี่ผมก็เดินทางต่อเพื่อจะหาแบรนด์สีชมพูคล้ายๆอันที่2ในช่องของผมเห็นปะแต่ว่าเป็นสีชมพู เอาไว้เก็บค่า EV ให้ตัวแอมแปร์ของเรานะ แต่คือมันหาไม่เจอทีมันหายากอ่ะ ได้แต่สีเดิมๆอ่ะ นี่ผมก็บินมาเรื่อยๆจนถึงหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้น่าอยู่มากเลยนะ คือเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วอยู่กลางป่าด้วยอ่ะ หมู่บ้านนี้คือโอ้โหบอลเยอะมาก เนี่ย ผมเจอหนูสีชมพู ไอ้พวกสีชมพูสีชมพูหรือสีแปลกๆเนี่ยมันคืออะไร ใครรู้บอกผมเลยนะ คือมันไม่ใช่ตัวชายนี่อ่ะ ผมก็เคยคิดว่าเป็นตัวชายนี่เคยหลงจับเลยนะ ตัวสีชมพูตัวแปลกๆเนี่ย แต่ชายนี่มันต้องมีดาววิบวับวิบวับเดะ นี่ผมก็เลือกที่จะเดินนะ เพราะว่า มันจะมีเทพที่เกิดวันอะซาเซียนนี่แหละเกิดกลางวัน เผื่อจะเจออีก นี่ไอ้ตัวเนี้ยเหมือนผมก่อนอันเนี้ยผมไปตีร่างเมกามันมาได้นะนั้นได้หินเมกามา ผมก็เลยต้องจับมันเพื่อเอามาทำร่างเมกานะ แล้วคือมันต้องปาบอลไกลๆไอ้ตัวเนี้ย ถ้าปาบอลใกล้ๆหรืออย่างเงี้ยหรือเราเข้าใกล้มันอะ มันจะ warp หนีเราได้ แล้วคือ warp หนีตลอดอะ นี่มาเจอ โปเกมอน stop เหมือนเดิมแวรูทของ นี่ตัวนี้ เป็นตัวโปรด ของผมอีกตัวหนึ่งเลยนะ คือเป็นตัวพืชที่ โจมตีเป็น Attack อะส่วนใหญ่ตัวพืชเหมือนว่ามันจะโจมตีเป็น Special Attack นี่ผมว่าตัดไม้สร้างบ้านครับผม คือผมเสียเวลาสร้างบ้านไปเยอะมาก คือแบบเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวทุบเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวทุบคือมันไม่ถูกใจเป็นคนเรื่องมาก คือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเรื่องมากก็ตอนนี้แหละ คือผมอะไม่เล่น Minecraft นานมากนะ เอาจริงไม่เล่นนานมากๆอะแต่คืออยากเล่นโปเกมอนด้วย อยากเล่น Minecraft ด้วย ก็เลยเล่น Minecraft Pokemon เลย <laughs> ง่ายเลย แล้วคือพวกทักษะการสร้างพวก craft ของเนี่ย คือมันก็จะ แลดูช้าๆอืดๆหน่อยนะ ใครที่แบบเล่นประจำเงี้ยดูอาจจะรู้สึกขัดใจได้นะ เอาจริงตอนผมมาตัดนี่ผมยังรู้สึกว่าผมขัดใจตัวเองเลยนะแบบเอ้ยทำไมเราทำช้าขนาดนี้วะตอนเราทำมันช้าขนาดนี้จริงๆเหรอ นี่ก็ ทำที่กั้นบันไดนะ ไม่ถูกใจสักที เฮ้ย เนี่ย ซาเซียนแม่งเกิด คือเกิดแต่ตัวเดิมๆ นี่โอ้โห ผมก็ลองมาจับเลย คือมันเกิดเราก็ต้องจับเนาะ คือดิขนาดแตกต่างกันมากเลยอะ เห็นผมก็ไม่เสี่ยงที่จะตีอีกรอบนะ ผมก็จับเลย เพราะว่าอีกรอบนึงน่าจะตายแน่นอนอะ เหมือนนี้เหมือนผมจะรู้สึกว่าเหมือนผมจับได้ไวมากเลยอ่ะอันเนี้ย Fast Ball เหมือนเดิม คือ Fast Ball จับตัวนี้มันความเร็วมันเยอะมากเลยไง มันก็เลยแบบเห็นผล เห็นผลเยอะพอดีโคตรแบบสถิติใหม่เลยคือแบบว่าโอ้ยเสียงหลงก็มาสถิติใหม่เลยคือแบบจับเทพ2บอลนะโอ้โหมันเทพจริงป่าวะ นี่ผมจากนั้นผมก็มาตัดไม้สร้างบ้านเหมือนเดิมครับผมสร้างทุบๆนี่แหละเป็นคนเรื่องมากก็ประมาณนี้แหละ ตอนแรกนะผมจะขุดดินอยู่ด้วยประเด็นอะ แต่ไปมาเอ้ยเราอาจจะอยู่ที่นี่นานหน่อย หรอนานหรอเออเดี๋ยวก็รู้ <laughs> ผมก็เลยสร้างไม่ดีๆไปเลย ส่วนเรื่องสีไม้นี่บางคนบอกเอ้ยทำไมพี่แม่งเอาสีนู้นสีนี้มาปนกันเอาจริงผมรู้สึกว่าผมรู้สึกชอบนะ ที่มันแบบสเปะสปะมันรู้สึก มันไม่จำเจดีอะจะบอกไงเดียมันคือความชอบส่วนบุคคลเนาะนี่ซาเซียแม่งเกิดอีกแล้วสรุปแม่งเกิดยากจริงปะวะเทพตัวเนี้ย บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่แม่งโชคดีเกินจะเจอเทพ ติดต่อกันเลยอ่ะแล้วคือเพิ่งเล่นมาได้ไม่กี่วันได้เทพ2ตัว3ตัวแล้วอ่ะ โชคดีไปไหน รอดูต่อไปครับผม เหมือนตอนนี้ผมก็จับอย่างง่ายดายนะคือมันจับง่ายอ่ะ หรือว่าเราฟุกวะ ก็คงฟุกแหละเอาจริงมันก็คงจับยากนะ นี่โอ้โหจับง่ายไม่แพ้ตัวเมื่อกี้เลยนะ คือเราตีให้เลือดมันลดไง นี่แล้วจากนั้นผมก็มาทำบ้านต่อหลังคาแหละโอ้โหเอาจริงหลังคานี่นานกว่าข้างล่างเยอะมากเลยนะ คือกว่าจะลงตัวกว่าจะอะไร แล้วคือดิโอ้โหเล็งกว่าจะวางได้แต่ละบล็อก <laughs> เอาจริงผมนี่ เป็นคนที่กลัวตกมากนะคือก็ต้องกดชิปตลอดอะ เหมือนนั้นเป็นบอสหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เหมือนว่า บอสเปล่าวะเออเป็นบอสอะ ผมก็เล็งสักพักหนึ่งว่าใช่บอสเปล่าวะ แล้วคือชอบเป็นแบบเนี้ยพอรับผลไปปุ๊บเอาหาย บางทีมีพวกบอสร่างเมกาเกิดอะไรเงี้ยผมเดินไปอ้าวหายอีกแล้วเงี้ยอ้าวอันนี้ไม่หายแต่คือเหมือนผมตามไม่ทันเนี้ยนี่ไงโหเกิดแล้วตัวที่ผมต้องการ ผมก็รักษา เตรียมไว้นี่เลย เออพวกนี้ก็ท้าจริงๆเลยโอ้โหเดินผ่านหน่อยไม่ได้พวกตระกูลนกเนี่ยคือมันท้าเก่งมากนะ บางทีอยู่บนท้องฟ้าไม่ยังลงมาท้าได้อะ อย่างนั้นผมก็เดินตามหายนะ คือเดินเดินแล้วมันเห็นไม่กว้างผมก็เลย บินนี่ว่ะ ผมบินไม่เห็นเลยอยู่ตรงนู้น ใช่ครับผม <laughs> นั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าผมอะ แม่งใช้ดวงไปหมดแล้วนี่แต่คือดวงก็คือยังเข้าข้างอยู่อะคือได้นิสัยที่ดีนะซาเซียนเนี่ยที่จับมาเมื่อกี้ได้นิสัยเพิ่ม speed แล้วลด HP Attack คือตรงกับความต้องการผมมากเลยแล้วก็ดีดู IV ดิ IV นี่คือเยอะมากอะนะผมตามเก็บ EV ให้ซาเซียนผมตัวนี้ก็เลยกลายเป็นตัวหลักผมไปเลยนะตัวเนี้ย คือมันเก่งอะ คือโปเกมอนแต่ตัวมันมีความเก่งของมันไม่เหมือนกันนะ นี่จากนั้นผมก็เจอชายนี่นะ คือเจอชายนี่แต่ละตัวทำไมแบบไม่เจอตัวดีๆบ้างวะ เจอตัวที่ผมไม่ได้คิดว่าจะเอามาเข้าทีมอย่างเงี้ย แต่เหมือนในตัวหินเมื่อกี้เก่งนะแต่ว่าต้องเป็นร่าง3ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องเทรดหรือเปล่าอ่ะ แล้วก็ ตัดต้นไม้สร้างบ้านต่อผมอ่ะคือยังไม่เสร็จเลยอ่ะดูดิคือผ่านมาตั้งกี่วันแล้วบ้านยังไม่เสร็จเลย <laughs> นี่สร้างบ้านต่อยาวๆ สร้างไม่พอ ทุบด้วย ตอนแรกทำเป็นหลังคาลาไปมาอยากได้แบบว่าเป็นหลังคาที่สามารถมองเห็นข้างนอกได้ก็เลยกะว่าจะทำเป็นกระจก บอกจริงๆนี่ ผมนี่เสียเวลาการสร้างบ้านไปเยอะมากนะ คือดิเวลาสร้างบ้านตั้งกี่วันแต่มันดีตรงที่ตอนที่ผมสร้างบ้านก็ยังมีพวก เทพพวกอะไรเกิดมาให้จับยังได้จับโปเกมอนรอบๆข้างยังมีบอสมีอะไรเกิดมามั่ง นี่หลังจากนั้นผมก็เดินทางฮะ เดินทางหาของ คือจนอะช่วงนี้จริงๆ แล้วก็แวะตีบอสตีอะไรพวกนี้ด้วยระหว่างทางก็เจอตัวไหนน่าจับผมก็จับ เจอตัวไหนแปลกๆผมก็จับอย่างนี้ นี่ก็แวะตีบอสเจอตัวโปรดนะก็จับมาไว้แต่คือได้นิสัยไม่ดีไง นี่เจอชายนี่อีกแล้ว ชายนี่นี่คือมันเกิดยากนะแต่ทำไมเหมือนตอนนี้ผมเจอบ่อยก็ไม่รู้นะ แต่ตอนเล่นมันไม่เจอถี่นะคือมันวันที่33แล้วไงแต่เวลาตัดคลิปเหมือนว่ามันเจอไวมากเลย นี่ เจเนเซกเกิดโอ้โหคือเหมือนผมพับหน้าจอไว้แล้วไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอันเนี้ย เปิดเข้ามาคือเทพเกิดเลยอะ โหแล้วคือบอสก็เกิดนะ เหมือนเป็นร่างเมกาด้วยมั้ง คือทำบอสทั้งร่างเมกาเกิดพร้อมกันเลยคือชอบเกิดพร้อมกันเนาะ นี่ผม ก็เลือกที่จะตีนะตีให้เลือดเหลือน้อยแล้วผมก็จะจับมันเพราะว่าผมกลัวมันหายอ่ะ คือเรามีตัวที่สามารถสู้ได้แล้วไง คือตีไปก็กลัวมันตายไปเลยนะ แล้วผมก็ตีไม่ถึงเลือดแดงอ่ะคือตีถึงเลือดแดงไม่ได้ เดี๋ยวมันจะตายเอาถ้าตีทิ้งน่าจะตายแล้วมั้ง นี่ผมก็เลือกเป็น เน็ตบอลนะเพราะว่าเน็ตบอลมันเอาไว้จับพวกแมลงพวกธาตุน้ำใช่ไหมเป็นบอลตะข่ายอ่ะ
โอ้โหคือแบบ ไม่คิดว่าเจอกันนะตัวเนี้ย ไอ้คือไม่รู้เนี่ยว่ามันเกิดในไบโอมนี้อันเนี้ย ขึ้นมายังงงไอ้ตัวอะไรวะ
เน็ตบอลไป โอ้ยันเช้าเลยเหรอคือถ้าจับอย่างเงี้ยคือมันจะไม่หายไง แต่แล้วจับปลาบอลอ่ะเนี่ยคือมันมีโอกาสหาย เหมือนจะเป็นมันไม่ใช่เทพหลักนะตัวเนี้ยเป็นเทพรอง ผมกลัวหายจังเลย คือมันจับยากมากเนี่ย ยากกว่าซาเซียนอีกอะ ตายนะลองเสี่ยงดูนี่ไง ตายเลยเราไม่จะตาย มันต้องคูณ3ไหมธาตุแมลงอะไปคูณ3มันยังไม่ติดอีกวะ คือจะมืดอีกรอบหนึ่งแล้วอะคิดดูเถอะ โอ้โหนี่ไงเอ้ยท่านี้มันโดนกาดโดนแค่ 50% นะก็คือแม่งโดนอะประเด็นอะ เฮ้ย โอ้ย แม่ง เกือบ โอ้โห คือแม่งคิดดีข้ออ่ะ โอ้โหใจแม่งหายแวบเลยเมื่อกี้คิดว่าจะตาย เอาจริงเป็นตัวที่ผมจับนานที่สุดแหละ ติดยากติดเย็นจังล่ะ
ก่อนอันนี้ผมเคยเล่นแล้วเจอการ์ดอนอ่ะการ์ดอนจับไม่ยากขนาดนี้ฮะเอาจริงๆนี่คือผมหมดไปเป็นกองอะนะบอลอะ จับยากจริง นี่ดูคอยคิงเป็นไงคอยคิงก็ติดแล้วเองยังไม่ติดเลยจับมา2 วันแล้วเนี่ย หรือตัวนี้มันพิเศษหรือมันมีทริคอะไรของมันเปล่าวะทำไมไม่ติดวะเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยคือกว่าจะติดอ่ะ เกินไปเปล่า บอกเลยครับถ้าเป็นการสุ่มกาชาผมแม่งคงเกลือสุดๆไปเลย <laughs> นี่แต่อย่างนั้นผมเจอ พิเจียนแบบวะใช่ไหม เออนั่นแหละร่างเมกานะอย่างเท่เลยผมที่ชอบนะร่างเมการ่างของตัวเนี้ย ผมต้องหาพิเจียนมาทำร่างเมกาแล้ว เห็นนะผมยังเดินทางต่อนะนี่ คือผมมาเดินทางมาที่ที่ผมไม่เคยมาแล้วตรงเนี้ย นี่ข้างหน้าผมก็เจอเป็นเหมือนเป็นศาลนะ ศาลนี้สามารถเรียก พิกจูใช่ไหมร่างแรกของพิกาจูอ่ะ เออที่เป็นร่างพิเศษอ่ะกับเรียกเทเลบี้ นี่ผมอากาศจะทุบไปไว้แถวบ้านเลย <laughs> ความขี้เกียจมาใหม่อะเนาะ โหทุบนานจัดเลยอ่ะคือมันทุบไม่ได้ไงเราก็ทุบไปเถอะ นี่ผมว่า ไม่เอาละ มาร์กจุดไว้ดีกว่าแล้วก็เดินไปสำรวจนี่ผมมาสำรวจ
เฮ้ยนู่นไงนู่นไง เอาติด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  โอ้โหทั้งเทพทั้งบอสเลยว่ะ เฮ้ย ท้าสู้เลยเหรอ ตีอีกหรือเปล่าวะ โอ้ โอ้โหแม่งคือลุ้นอะกลัวแม่งคิริคอลอะ โอ้โหอยู่ๆก็เจ็บแทน <laughs> เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ไม่ได้นะเกมค้างอ่ะ โอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยแม่งเอ้ย อะไรครับเนี่ย ต้องออกเกมใช่ไหมเนี่ย โอ้โห แม่งเป็นอย่างที่คิดเลย แม่งเอ้ย เฮ้ยทางนี้ป่าวะหมู่บ้านอ่ะ
ใช่ครับผมก็ออกเกมเข้าใหม่มา
ไม่ใช่อ๋อนี่ไง โหผมนี่ช่างจำอะไรไม่ได้สักอย่าง เข้ามาขายของเลยนี่โอ้โหมีตังกินแหละเอ้ยไม่ให้มีตังกินมีตังซื้อบอลแหละ
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมนี้มันสวยกว่าทุกอันเลยอ่ะ เฮ้ย สวยมากอันเนี้ย เฮ้ย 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 ไปไหนแล้วอ่ะ สู้ได้แบบเนี้ย นี่หลังจากที่ผมได้หินเมกามานะ ผมก็ต้องตามจับ ร่างแรกกับร่างสองอ่ะ ที่เป็นหนอนสีอะไรวะ สีเหลืองๆอ่ะ เออ นั่นแหละ เพื่อมาพัฒนาร่างแล้วทำให้เป็นร่างเมกานะ เผื่อต่อไปเราจะได้มีทีมเทพๆ โห นี่เอาจริง EP นี้นี่คือ ผมเสียบอสไป2ตัวเลยนะ ถ้ารวมอันเก่าด้วยก็คือ3เลยนะ โอ้โห โคตรเสียดายเลย คือแต่ละตัวเป็นตัวที่ผมแบบไม่เคยนี่เลยอะ นี่ตัวนี้ผมก็ไม่เคยเจอนะ สโนแลก สโนแลก คาบิกอน แต่คือดูขนาดน้องดิ น้องน่ารักมาก ขนาด โอ้โห จิวเดี่ยวว่ะ นี่ผมจับมาได้ ผมก็เดินทางต่อนะ นี่ผมก็เดินมาศาลแรกที่ผมเจอเนี่ย ที่ผมแอบทุบอะ <laughs> ผมก็กะจะสร้างบ้านตรงนี้อีกที่หนึ่ง ผมทำกล่องเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะ กลับไปเอาไอ้นี่ กลับไปเอาพวกของจากบ้านเดิมมา บ้านเดิมก็ปล่อยไว้งั้นแหละ เผื่อบางทีเรา แวะไปมั่ง ไปหาเทพมั่งอย่างนี้ แต่คือไกลอยู่นะ ไกลมากจริงนะ จริงๆบ้านเราแม่งโคตรน่าอยู่เลยดิ ข้างบนนี้คือเป็นกระจกเลยอะ เอาจริง ผมยังไม่เจอ biome jungle เลยนะ biome jungle นี่คือมีเทพมิวเกิดเลยนะ สามารถเอามาทำมิวทูได้ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่วิธีทำผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมนี่ ยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะเดินทางต่อหรือว่าผมจะสร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งดี นี่ผมก็กำลังสำรวจพื้นที่รอบบ้านผมนะว่ามีไบโอมอะไรบ้าง น่าอยู่หรือเปล่าว่าแบบว่าเผื่อจะบินไปตรงโน้นตรงนี้ นี่ผมก็ กะแวะหมู่บ้านซื้อบอลสักหน่อย คือกะไว้จับเทพจับโปเกมอนยาวๆเลยไง คือมีตังค์แล้วอะ อ้าว ไหนบอกว่าซื้อไง ไม่ซื้อเหรอวะ เฮ้ย ไม่ซื้ออะ นี่ครับผม ระหว่างนั้น เหมือนผมไป เมื่อกี้มันผมไปบ้านตากับยายนะ เพื่อขโมยไอ้ที่เป็นตัวผสมพันธุ์อะ ผสมพันธุ์โปเกมอนเพื่อได้ไข่มานะ <laughs> อย่าเรียกว่าซื้อเลย มันมีขายนะ 20,000 กว่าบาท แต่คือผมมีซิลทอสไง ซิลทอสแบบวะ เออ นั่นแหละ ที่มันขุดแล้วเราจะได้แบบที่เราต้องการอ่ะ นั่นแหละ เอาไปขุดมาเลย แต่มันขุด PC ไม่ได้ ขุด PC เราไม่ได้เป็นอลูมิเนียมอ่ะ นี่ผมมาตัดไม้ลงเหมืองนิดๆหน่อยๆ เอาไปคราฟของสร้างบ้าน เอาจริงๆเป็นการลงเหมืองครั้งแรกของผมเลยเนี่ย เอาละผมเริ่มเสียเวลากับการสร้างบ้านแล้ว ตอนแรกผมมาเจาะหินทำเป็นถ้ำเลยตอนแรกอ่ะ นี่สร้างเสร็จก็ทุบ <laughs> คือสร้างเสร็จแล้วก็ทุบ เพราะว่าเราอยู่บนเขาไง ผมอยากได้บ้านที่แบบว่าเป็นหินไง จะได้แบบอยู่บนเขานะ บ้านไม้ได้ไง ต้องเป็นบ้านหินสิ นี่ผมก็ทุบทำเป็นบ้านหิน คือมันจะได้ตัดกับไม้มั่งอ่ะ ไม้มันสีขาวเหมือนกันหมดเลยอ่ะ ผมก็ว่ามันยังไงยังไงอยู่ นี่บ้านหินเลย ทำทางขึ้นเหมือนเดิม ผมรู้สึกว่าเวลารีบๆเงี้ย มันเดินขึ้นสะดวกดีนะ คือเราอยู่ไหนโปเกมอนตรงนั้น ถ้าอยู่แช่นานๆโปเกมอนมันจะเกิดเยอะมากนะ ผมครับ PC คือเพชรก้อนสุดท้ายแล้วผมอะครับ PC แล้วคือจะย้อมสี โอ้โห ย้อมไม่ได้ด้วย มันต้องย้อมไง ไม่แน่ใจเหมือนกัน เห็นคนอื่นเขาย้อมได้กันอะ นี่เลยนะ ผมก็วางที่ฟักไข่ คือผมจะมาฟักไข่ตัว พิกาจูนะ เพื่อให้เป็นพิจู แล้วก็ให้ทำให้ค่าความสนิทเยอะๆ แล้วก็ไปหาตรงศาลเจ้าแหละ พอเราหาศาลเจ้าใช่ไหม มันก็ได้เป็นเหมือนเป็นคู่หูพิจูอีกร่างหนึ่งอ่ะ นี่ผมก็เดินทางออกหาของเหมือนเดิมนะ เอาจริง ผมว่าผมจะเอา หาวิธีเอา GS Ball เพื่อมาเอาเซเลบี้เซเลบี้ป่าวะ เออ นั่นแหละ ตัวเซเลบี้ แล้วก็ พิจูนะ 2ตัวนี้ผมก็จะออกเดินทางแบบว่า เรื่อยๆ ไม่มีสิ้นสุดเลยนะ คือผมจะไม่สร้างบ้านแล้ว จะสร้างแบบ ตอนแบบมันอิ่มตัวจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าตรงนู้นก็น่าสนใจ ตรงนี้ก็น่าสนใจ ไบโอมนู้นก็ยังไม่เจอ ไบโอมนี้ก็ยังไม่เจอ แล้วคือเทพในโปเกมอนตอนเนี้ย คือมันเยอะมากๆ มันไม่เหมือนในพวก เกมอะไรนะ Nintendo ในเกมบอยอย่างเงี้ยที่แบบว่า มีบอสแค่ในภาคนั้นน่ะ คือเนี้ยมันมีบอสของทุกภาคเลยอ่ะ ทุกภาคจริงๆอ่ะ ที่แบบว่าผมไม่แน่ใจว่ามันถึงเจนไหนนะ แต่คือมันก็ เกือบจะล่าสุดแล้วมั้ง คือมันมีเกือบทุกภาคเลยไงบอสอ่ะ เอ้ยไม่ใช่บอสแน่ เทพคือมีเกือบทุกภาคเลยไง ผมก็กะว่าผมจะได้ทุกตัวถ้าเป็นไปได้อ่ะ แล้วคือพวกตระกูลนกไฟอ่ะ เทพ โอ้โห คลาสสิกจัดเลย คือผมยังไม่เจอสักตัวเลยนะ นกไฟเนี่ย คือยังไม่เจอแท่นอัญเชิญไม่เท่าไหร่ ยังไม่เจอ ลูกออฟด้วยที่เอาไว้เก็บวิญญาณโปเกมอนอ่ะ แล้วก็ไป เอาไปอะไรนะ เอาไปอัญเชิญอ่ะ เออ ผมยังไม่เจอเลยนะ ก็ EP นี้ผมก็ขอตัดจบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาหาวิธี ทำตัวเซเลบี้กับตัวพีจูนะผม แล้วก็จะเดินทางไปเรื่อยๆ ไปทุกไบโอมที่ผมอยากไป ไปสำรวจทุกที่ที่ผมอยากสำรวจ ก็ยังไงผมฝากติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ